สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินแปลงเล็กครับเป็นแปลงแบ่งล็อกขายพื้นที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับที่แปลงด้านหน้าธาราตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดแปลงด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตนะครับมีสองแปลงแปลงละหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยตารางวาเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ครับมีอยู่สองล็อก และก็ ล็อกที่สามถึงล็อกที่เจ็ดครับล็อกละสองร้อยตารางวามีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้ลูกค้าครับตรงนี้ที่เสมอเรียบถนนครับปรับระดับเพียงแค่เล็กน้อยก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้แล้วนะมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวพื้นที่อยู่ใจกลางโอโซนครับตรงนี้บรรยากาศเงียบสงบดีนะฮะตรงนี้ครับที่ตรงนี้จะห่างจากสถานีรถไฟดงบังครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังประมาณหนึ่งกิโลเมตรเช่นกันครับห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถนนสุวรรณสอน เข้ามาตรงบริเวณปั๊มปตทดงบังครับจากตรงนี้ออกไปประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้น แปลงที่สามครับสองร้อยตารางวา ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคานี้รวมโอนครับ นะครับบริเวณรอบๆครับมีต้นไม้เขียวขจีบรรยากาศโอโซนที่สุดครับตรงนี้ เหมาะมาทำ บ้านพักอาศัย นะบ้านสวนขนาดเล็กครับสองร้อยตารางวาหนึ่งร้อยตารางวาการเดินทางเข้าออกสะดวกครับไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง ครับสำหรับลูกค้าสนใจแปลงไหนนะครับลองแวะมาชมได้ครับมาก่อนได้เลือกทำเลก่อนนะฮะด้านหน้ามีอยู่สองล็อกนะฮะติดถนนคอนกรีต นะล็อกละหนึ่งงานครับแปลงสาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับแปลงละสองงานสนใจจองครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้า หกครับ ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชม พื้นที่จริงแปลงจริงตรงนี้ครับ ธาราปัก location ไว้ใต้คลิปวิดีโอครับ ทุกท่านสามารถคลิกเข้าไปดูตำแหน่งพื้นที่สภาพแวดล้อมนะฮะและก็ fix เวลาเข้ามาชมได้ครับ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพแข็งแรงไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับสุขภาพดีทั่วหน้าร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ